สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่กโฆษกเพื่อไทยอัดกกต.ทำงานให้คุ้มกับภาษีประชาชน สวนจตุพร บอกมาเลย เจ๊ที่ว่าคือใคร ที่พรรคเพื่อไทย นางสาวอรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย แถลงถึงการเลือกตั้งท้องถิ่น ที่จะมีขึ้นในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ว่าพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เพราะเป็นการคืนอำนาจให้ประชาชนได้สามารถบริหารจัดการงบประมาณเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง ทั้งนี้ที่ผ่านมาเราว่างเว้นการเลือกตั้งท้องถิ่นมามากกว่า 8 ปี งบประมาณปี 63 ที่ลงไปเป็นเงินอุดหนุนกว่า 300,000 ล้านบาท คิดเป็นเกือบ 10% ของ GDP มีแต่การจัดทำโครงการแต่ไม่ได้มีเงินงบประมาณลงไปจริงๆนอกจากนี้รัฐยังไม่ส่งเสริมให้ประชาชนไปเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างแท้จริงไม่ได้ประชาสัมพันธ์หรือรณรงค์เรื่องการเลือกตั้งเท่าที่ควรและไม่มีการให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งทำให้ประชาชนอาจเสียสิทธิ์ในการเลือกตั้งดังนั้นประชาชนต้องตื่นตัวในการออกมาใช้สิทธิ์ นางสาวอรุณีกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่นจำนวน 25 เขตเพราะมุ่งหวังกระจายอำนาจให้กับประชาชนให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์แสดงพลังกำจัดอำนาจรัฐราชการอย่างไรก็ตามในวันพรุ่งนี้ 15 ธันวาคมพรรคเพื่อไทยจะจัดงานเสวนาหัวข้อเพื่อไทยฟอรัมเรื่องคิดใหม่ทำใหม่อบจ. 2021 สร้างโอกาสใหม่เพื่ออนาคตท้องถิ่นไทยด้วย นางสาวอรุณีกล่าวอีกว่าขณะนี้มีการร้องเรียนเข้ามาที่พรรคเพื่อไทยว่ามีการซื้อเสียงในหลายพื้นที่มีการเก็บบัตรประชาชนการข่มขู่ว่าจะไม่แจกเบี้ยคนชราและตัดงบประมาณท้องถิ่นนั้นๆพรรคเพื่อไทยจึงขอเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในฐานะองค์กรที่กำกับดูแลการเลือกตั้งท้องถิ่นทำหน้าที่ของตนเองโดยการลงไปตรวจสอบและดำเนินการเอาผิดกับผู้กระทำผิดให้คุ้มกับภาษีของประชาชน นางสาวอรุณีกล่าวว่าสำหรับประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยมองว่ารัฐธรรมนูญเป็นเพียงทางออกเดียวในการแก้ไขปัญหาวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศเพราะการร่างกติกาใหม่ที่เกิดขึ้นจากข้อตกลงของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญซึ่งพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าจะผลักดันเรื่องให้การเลือกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด 200 คน เมื่อถามถึงกรณีนายจตุพรพรหมพันธุ์อดีตแกนนำนปช.ระบุว่ามีเจ๊คนหนึ่งที่อาจทำให้พรรคเพื่อไทยพังเพราะเคยทำพังมาแล้วในสมัยนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวอรุณีกล่าวว่าเป็นการกล่าวอ้างที่เลื่อนลอยไม่ได้ระบุตัวตนทั้งนี้หลายคนในพรรคเพื่อไทยก็ถูกตั้งฉายาว่าเป็นเจ๊แม้แต่ตนเองก็ถูกเรียกว่าเจ๊ดังนั้นขอให้ระบุชื่อออกมาว่าเป็นใคร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ